สวัสดีครับ วันนี้นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมีตัวอย่างของการนำเสนอข้อมูลนะครับ ใน Data Studio ครับ ให้เราสามารถแสดงข้อมูลนะครับที่อยู่ในตารางเป็นรูปแบบของธงชาติของแต่ละประเทศขึ้นอยู่กับข้อมูลของประเทศนั้นๆนะครับ ว่าเราสามารถทำรูปแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ ให้มันสามารถที่แบบเราคลิกเลือกปุ๊บนะครับ มันก็จะแสดงเฉพาะแผนที่ของประเทศนั้นๆ แล้วก็ข้อมูลธงชาติ แล้วก็ข้อมูลอะไรบางอย่างของประเทศนั้นๆออกมาให้เราดูนะครับ เทคนิคนี้ทำอย่างไร เราต้องใช้องค์ความรู้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็คือให้เราสร้างตัว Google Sheet ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เตรียมข้อมูลลักษณะแบบนี้นะครับ สมมุติว่าข้อมูลที่เราต้องการแสดงผลนั้น มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม คอลัมน์นะครับ ก็คือโค้ด โค้ดนี้ก็เป็นรหัสของประเทศแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งจะเป็นรหัสของประเทศแบบสอง character นะครับ สอง ตัวอักษรนะครับ อย่างเช่นประเทศไทยก็จะใช้เป็นตัวย่อเป็น ที เอช นะครับ ญี่ปุ่นก็จะใช้เป็น เจ พี อินเดียก็ใช้เป็น ไอ เอ็น และประเทศอื่นๆก็จะมีรหัสตัวย่อของแต่ละประเทศนะครับ คอลัมน์ที่สองเป็น คอลัมน์ของ country นะครับ ชื่อประเทศนะครับ เราก็สามารถระบุลงไปได้นะครับ คอลัมน์ที่สามครับ อาจจะสมมุติเป็นคะแนนของแต่ละประเทศนั้นๆนะครับ อาจจะเป็นคะแนนเป็นค่าสถิติอะไรบางอย่างที่เรากำลังสนใจ ต้องการมานำเสนอก็สามารถทำได้นะครับ คราวนี้ครับ ตัวรหัสประเทศนั้นนะครับ หลายท่านอาจสงสัยว่า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าแต่ละประเทศนั้นมาตรฐานสากลนั้นเขามีการระบุรหัสตัวย่อของแต่ละประเทศเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เรามาดูที่ตัว เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ในวิกิพีเดียนะครับ ที่เว็บไซต์ที่ระบุไว้ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ด้านล่างของวิดีโอคลิปนี้นะครับ มีการระบุรหัสประเทศที่เป็นมาตรฐานสากลที่เราเรียกว่าเป็น ไอ เอส โอ สามหนึ่งหกหก ขีดหนึ่ง นะครับ เป็นแบบสอง character code นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการระบุ นะครับของประเทศต่างๆนะครับว่าแต่ละประเทศนั้นมีการกำหนดเป็นมาตรฐานตัวย่ออย่างไรบ้าง ถ้าเป็นตัวอักษรสองหลักนะครับ อย่างประเทศไทยนะครับ ผมขออนุญาตเลื่อนหาดูให้ดูนิดนึง Thailand ก็ต้องเป็น ที เอช นะครับอ่าโอเคครับ ประเทศไทยใช้ตัวย่อว่าแบบนี้นะครับนะ เราก็ลองเลื่อนหาแล้วก็เราดูว่าประเทศที่สนใจเนี่ย ที่เรากำลังสนใจใช้ตัวย่ออะไรนะครับ ตรงนี้เป็นมาตรฐานสากลนะครับ สีเขียวเนี่ยจะเป็น officially นะครับ as assign นะครับ ถูกใช้เป็นมาตรฐานทั่วโลกนะครับ ตรงนี้จะเป็นรหัส ไอ เอส โอ สามหนึ่งหกหก นะครับ ตัวนี้ให้เราเป็นความรู้นิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นตัวย่อนะครับ แล้วก็บอกว่าตัวย่อนี้เป็นของประเทศอะไรนะครับ จะดูจากตารางหรือดูจากตาราง จากตารางข้างบน หรือดูจากตารางข้างล่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ละเราจะสะดวกแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นรหัสตัวย่อชื่อประเทศนะครับ ปีที่ถูกกำหนดเป็นมาตรฐานนะครับ ซี ซี ที แอล ดี ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นโดเมนนะครับ ที่เป็นชื่อเว็บไซต์ที่เป็นบอกเป็นระดับประเทศนะครับ ก็จะใช้เป็น dot ของประเทศนั้นๆนะครับ ของประเทศไทยก็จะเป็น .th นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต scroll ลงมาให้ดูนิดนึงนะครับ อ่าอันนี้เป็นความรู้นะครับอ่าของประเทศไทยนะครับ ใช้ตัวย่อเว็บไซต์ข้างหลังบอกประเทศเป็น .th นะครับอ่านะถ้าเราอยากดูเพิ่มเติมก็เข้ามาที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เมื่อเรารู้องค์ความรู้ตรงนี้แล้วนะครับ ข้อมูลก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้อ่าเดี๋ยวเราจะลองมาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราล็อกอินเข้าตัวอ่า Gmail Account ของเรานะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อย่างนั้นจากนั้นนะครับ เปิดเว็บไซต์ datastudio dot google dot com นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวโปรแกรม Data Studio ก็จะถูกปรากฏขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เราคลิกที่รายงานว่างเปล่านะครับ ที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ รายงานว่างเปล่าจะถูกสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นเขาก็จะถามเราว่าเราต้องการที่จะลิงก์กับข้อมูลจาก Data Source ไหนนะครับ ให้เราเลือกเป็น Google Sheet ครับนะครับ แล้วก็เลือก Sheet Spreadsheet ที่เรามีข้อมูลนะครับ ในที่นี้เราสร้างไว้แล้วนะครับ Spreadsheet ของเราจะชื่อว่า Flag นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลอยู่ประมาณ แปด ชุดนะครับ ตามคอลัมน์ข้อมูล สาม อันนี้นะครับนะ อ่า โอเคครับ ก็ให้เราเลือกเข้ามานะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ต้องสร้างนะครับ ข้อมูลมาจากแผนที่หนึ่งครับ แล้วก็เพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาจะถามยืนยันว่าเราต้องการเพิ่มข้อมูลในรายงานไหม ให้เราเลือกเพิ่มในรายงาน อ่า นะครับ จากนั้นครับ ข้อมูลก็จะถูกดึงเข้ามานะครับ เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าเรา อ่า ต้องการแสดงเป็นตารางแบบอื่นนะครับ อย่างเช่น เราอยากให้มีตารางมีแท่งแบบนี้ด้วย เราก็เลือกอีกตารางหนึ่งนะครับ อ่า เราก็เลือกเป็นนะครับ เอา field ที่เราต้องการนะ มี country แล้วมีโค้ดด้วยนะครับ อ่า อ่า ปรับแบบนี้นะครับ มีชื่อ มี อ่า เอา score score นี้ต้องเอามาวางไว้ที่ตัว ตัว matrix นะครับ ซึ่งเขาวางไว้อยู่แล้วนะครับ สกอร์นี้ก็จะเป็นตัวเลขที่จะแสดงเป็นแท่งข้อมูลตรงนี้นะครับ สมมติว่าตารางตรงนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็ตารางนี้ไม่ใช้ก็ลบทิ้งนะครับ กดแล้วก็กดปุ่ม delete ครับ อ่า เอามาไว้สักมุมใดมุมหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราอยากได้แผนที่นะครับ ไปเลือกหาตัวแผนที่ภูมิศาสตร์นะครับ ลากแผนที่ภูมิศาสตร์มาวางไว้นะครับ จากนั้นก็แผนที่ภูมิศาสตร์นี้จะอ้างอิงตามรหัสของประเทศนะครับ ซึ่งก็จะมีการ เข้าใจกันในรูปแบบของ Data Studio ครับว่าโค้ดสองตัวแต่ละประเทศนั้นหมายถึงอะไรนะครับ ตรงนี้มันถูกกำหนดให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ ข้อมูลเลยถูกต้องอยู่ ตามรูปแบบตรงนี้นะครับ คราวนี้ เราอยากใส่ตัวควบคุมนะครับ ตัวควบคุมก็คือเป็นเมนูในการค้นหานะครับ ค้นหาจากประเทศ แบบนี้ก็ได้นะครับ เทพื้นหลังนิดนึงครับ จะได้ดูได้ง่ายขึ้น เลื่อนมาหาพื้นหลังนะครับ เป็นสีเหลืองอะไรก็แล้วแต่เรานะครับนะ อ่าโอเค ตรงนี้ใส่พื้นหลังนิดนึงครับ จะจะได้ดูว่ามันไม่ลอยเด่นจนเกินไปนักนะครับ ใส่พื้นหลังเป็นสี สีฟ้าอ่อนๆนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ คราวนี้จุดสำคัญนะครับว่า เอ๊ะ เราจะใส่รูปธงชาติมาได้อย่างไรนะครับ ในตรงนี้นะครับ เมื่อเรามีตัวรหัสโค้ดของแต่ละประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากให้ดูตรงนี้ครับ จะมีเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ จะเป็นเว็บไซต์ที่เขา ทำรูป ธงชาติของแต่ละประเทศไว้ให้เราสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ เราสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ แล้วเราก็จะตามด้วย ตัวรหัสนะครับของประเทศนั้นๆนะครับ อย่างเช่นถ้าประเทศไทยเราก็จะใส่เป็น ที เอช จุด พี เอ็น จี ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถโหลดแผนที่ของประเทศไทยขึ้นมาได้ เป็นไอคอนเล็กๆนะครับนะเดี๋ยวผมลองคัดลอกนะครับ แล้วก็ จะลองคัดลอกดูแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปลองไปเรียกเว็บไซต์ดูนะครับว่าจะขึ้นไหมนะครับ อลองคลิกขวาแล้วก็วางลิงก์ลองดู Enter ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นข้อมูลธงชาติของประเทศนั้นๆนะครับ มีประเทศไทยนะครับ ญี่ปุ่น นะครับ อลองสหรัฐอเมริกาก็น่าจะเป็น ยู เอส นะครับ ยู เอส แบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าแผนที่ของ โทษทีครับธงชาติของทั่วโลกก็จะถูกเก็บไว้ในที่เว็บไซต์นี้นะครับ เราก็มีหน้าที่ในการเพียงแค่เรียกใช้แค่นั้นเองนะครับ มาดูต่อครับ เมื่อเราทราบแล้วว่าแผนที่ของแต่ละประเทศนั้นเราสามารถดึงมาได้จากเว็บไซต์อะไรนั้นนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นสูตรในการวาง วางแผนที่ลงไปนะครับ ในส่วนของตัวเขาเรียกว่า calculate field นะครับ field ที่จะทำการดึงข้อมูลมาให้เราอัตโนมัตินะครับนะเขาเรียกว่าเราจะต้องอาศัย calculate field เข้ามาช่วยในการแสดงผลรูปภาพในตารางนะครับ มาดูกันครับว่าสร้างได้อย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างผมอยากอธิบายก่อนนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันในการดึงรูปนะครับ image เปิดวงเล็บ แล้วก็ concat concat ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการเชื่อมข้อความครับ เอาข้อความเว็บไซต์ที่แสดงรูปภาพธงชาติได้นะครับ แล้วเราก็เชื่อมด้วยคอมมาครับ เชื่อมด้วยข้อมูลที่อยู่ในตารางนะครับ ที่เป็นรหัสธงชาตินะครับ แต่ในตารางนั้นมันจะเป็นตัวใหญ่ใช่ไหมครับ เราเลยใช้ฟังก์ชัน lower ในการปรับข้อความนั้นให้เป็นตัวเล็กครับ แล้วตามด้วยจุดข้อความที่เป็นจุด png นะครับสรุปแล้วมันก็จะไปดึงรูปจาก ยู อาร์ แอล ตรงนี้มาให้เรา โอเคไหมครับนะอ่าโอเคครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยก็ลอง copy โค้ดตรงนี้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับอ่ากลับมาที่ตัว datastudio ครับอ่านะครับ เรามาที่คลิกที่ตารางนะครับ ในช่องที่มีให้มันยังไม่มีช่องของรูปภาพของตัวธงชาตินะครับ เราก็จะต้องคลิกที่เพิ่มช่องอ่าแล้วก็ใส่นะครับ ผมขอใส่เป็นคำว่า img flag อ่าอ่าแบบนี้นะครับ สูตรที่วางนะครับ เราก็สามารถใส่สูตรได้นะครับ หรือถ้าเราจะ copy สูตรวางแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะรวดเร็วดีนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเราวางสูตรลงเดี๋ยวสูตรนี้ผมจะวางไว้ที่ด้านล่างของวิดีโอคลิปนี้นะครับ ให้เราสามารถเลือกใช้ได้ง่ายๆนะครับ แต่ที่สำคัญต้องระมัดระวังนะครับว่าเเราจะต้องเลือก field ที่เป็นตัวย่อของประเทศนั้นให้ถูกต้องนะครับ อย่างตัวนี้มันเป็น field ที่ชื่อว่า code code นี้มาจากตัวไหนครับ มาจากตัวนี้ครับ ข้อมูลที่อยู่ในตาราง เราตั้งชื่อคอลัมน์มันว่าโค้ดนะ จะต้องดึงตรงนี้ข้อมูลจะต้องตรงกันนะครับนะ เมื่อตรงกันปุ๊บสูตรตรงนี้ก็จะถูกต้องนะครับ สังเกตว่ามีเครื่องหมายถูกที่ด้านล่างนะครับ ให้เรารู้ว่าเราเขียนสูตรได้ถูกต้องแล้วนะครับ บันทึกครับ แล้วก็เสร็จสิ้นครับ เมื่อเราบันทึกและเสร็จสิ้นนะครับ เราจะสังเกตว่าในช่องที่มีให้นะครับ จะมีคอลัมน์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เป็น img flag นะครับเป็นรูปภาพนะ สังเกตว่ามันมีรูปภูเขาสองอันนะครับ หมายความว่าข้อมูลในนี้เป็นรูปภาพนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาคลิกที่ตารางนะครับ ให้เราเพิ่ม field ที่เป็น flag ลงไปนะครับ img flag ลากลงไปในมิติข้อมูลอ่าเห็นไหมครับ เพียงแค่นี้ครับ เราก็จะได้ข้อมูลรูปธงชาติของแต่ละประเทศเข้ามาในรายงานของเราอย่างสวยงามนะครับ ย่อขยายตามอัตราส่วนที่เราต้องการนะครับ ไม่ยากนะครับ ขอให้เราลิงก์ให้ถูกต้องนะครับ จัดรูปแบบคำสั่งให้ได้แบบนี้ให้ได้ นะครับ และเราต้องรู้ว่ามีเว็บไซต์ไหนที่เขามีการเผยแพร่รูปภาพที่เป็นธงชาติของระดับของแต่ละประเภทของแต่ละประเทศนะครับ เราก็สามารถเชื่อมข้อความ แล้วก็ดึงรหัสมาต่อด้วยคำว่า พี เอ็น จี นะครับ เราก็จะได้รูปภาพมาโชว์ในตารางสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับว่าใส่หัวข้อรายงานด้วยว่าเป็นรายงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ รายงานแสดงคะแนน จัดอันดับแต่ละประเทศนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับว่ารายงานเราเกี่ยวกับอะไรนะครับ ขยายฟอนต์ตามสัดส่วนความสวยงามให้เรียบร้อยนะครับอ่านะครับ เราก็จะได้รายงานที่สามารถแสดงรูปธงชาติของแต่ละประเทศได้อย่างสวยงาม และที่สำคัญนะครับให้เราเช็คนิดนึงนะครับว่าเมื่อเราเลือกตัวกรองตรงนี้ข้อมูลในแต่ละในแต่ละแผนผังนะครับ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เราเลือกตรงนี้นะครับ เช็คนิดนึงครับว่าเราได้ทำการเลือกตัวกรองแล้วหรือยังนะครับ คลิกที่ตารางดูที่ล่างสุดครับ Interaction นะครับ คลิกที่ใช้ตัวกรองนะครับ มาที่แผนที่ครับ เลื่อนมาล่างสุดครับ Interaction ต้องใช้ตัวกรองด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ลองลอง preview ดูนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนไปเลือกประเทศอื่นๆนะครับ ตารางข้อมูลก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็โฟกัสแผนที่โลกมาที่ประเทศไทย บอกคะแนนด้วยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เหลือแค่ประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้คงจะได้เป็นเทคนิคอะไรบางอย่างที่จะทำให้เราสามารถทำให้รายงานของเรามีความสวยงามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการแสดงข้อมูลเป็นรูปแบบของธงชาติของแต่ละประเทศนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ไว้โอกาสหน้าเราจะมีเทคนิคดีๆ มาแนะนำทุกท่านอีกนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และแชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในความรู้เกี่ยวกับ Google Data Studio ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ